คราวนี้แหละอร่อยเลย <laughs> อร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับบักมี่นะคะ วันนี้บักมี่จะพาทุกคนมากินไส้กรอกค่ะ ผักเยอะๆเลยนี่ อันนี้ก็ขิงนะคะพริกอ่อนกะหล่ำแล้วก็แตงกวานะคะ ทุกคนวันนี้ลมอาจจะแรงหน่อยนะคะบักมี่อยู่ที่สวนนะคะ ไปซื้อต้นไม้มาอีกแล้วนะคะบักมี่ก็จะเอามาปลูกไว้ให้มันเต็มสระไปก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตรงที่ไถเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไถนะคะ มาค่ะเหนื่อยๆค่ะ ทุกคนร้อนด้วยเนี่ยเพิ่งจะได้มีลมเนี่ยเหมือนฝนจะตกเลยเนี่ยจะต้องวิ่งหนีฝนหรือเปล่าไม่รู้มาค่ะทุกคนค่ะมากินไส้กรอกกับบักมี่กันเบิงนี่ค่ะ จริงๆเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ ทุกคนไส้กรอกสุรินทร์เขาจะมีเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นเลย แต่ว่าบักมี่ชอบกินแบบนี้เนาะกินแบบนี้ค่ะมาค่ะนี่ พริก อร่อยอยู่ ขิงนะคะบักมี่ซื้อมาเองเด้อ ซื้อมาแล้วก็ เอามาปอกเองนะคะทุกคน อร่อยอยู่นะ บักพริกเขียวๆนี้ ที่ร้านเขาให้มานะคะ แต่ว่า บักมี่เอาพริกขาวๆมากินนะ พริกกะเหรี่ยง อร่อย เผ็ดด้วย มาค่ะทุกคนค่ะ มากับพี่ก้อนนะคะ มาทำสวนกับพี่ก้อน ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ หรือว่า ไส้กรอกที่นี่เขาไม่เน้นทำเปรี้ยวมั้ง ถ้าฝนตกมานี่ วิ่งไม่ทันนะ แต่ทุกคนค่ะเดี๋ยวบอกมี่จะเอา มะนาวใส่ เดี๋ยวเราจะมาบีบมะนาวใส่เนาะ ให้มันเปรี้ยว <laughs> บักมี่ชอบไส้กรอกแบบเปรี้ยวๆเล็กน้อยนะคะทุกคนอร่อย ใส่เลย บีบไปเลยค่ะเนี่ย ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เด้อคราวนี้แหละอร่อยเลย ต้องอย่างนี้ <laughs> อร่อยมาก อืม อื้อหือ พี่ก็ <laughs> เลียปากเลย ขิงอ่อน รีบกินก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวฝนจะตก ได้ความเปรี้ยวของมะนาวก็คืออร่อยมาก ไม่เลี่ยนนะคะ อร่อย รสชาติเขาจะแบบ มีทั้งแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะ มีให้เราเลือก บักพริก บรรยากาศ ใส่มะนาวลงไปคือ อร่อยไม่เลี่ยนเลยอะ น้องลงพี่ก้อนไม่เอาลูก เดี๋ยวบอกมี่จะให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตรงนู้นเหมือนแบบเหมือนฝนกำลังตกเลยอะ เขียวเลยอะ เขียวเป็นทางเลย นี่นะคะ ข้างหลังนั้นก็สระน้ำนะ นี่เลยค่ะ ที่ซื้อมาใหม่วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกัน โอ้ ฝนมืดมาแล้ว จะได้ปลูกไหมเนี่ย ดูพริก จะอ่อน อันไหนเม็ดแก่ก็เริ่มเผ็ดนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้บอกมี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ พี่ก้อนไม่เอาลูก พี่ก้อนเห็นหมานะคะ